ได้ค่ะ เริ่มด้วยการพับครึ่ง พับไปเลยนะคะ พับครึ่งเสร็จแล้วก็ติดคลิปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเย็บตะเข็บเส้นตรง เย็บแนวยาวเลยนะคะ เป็นตะเข็บที่ 0.5 เซนติเมตร โดยจะเว้นระยะกลับผ้าไว้ประมาณ 2 นิ้วค่ะ ก็เว้นระยะไว้ประมาณนี้กำลังดีเลยนะคะ เย็บเสร็จแล้วชิ้นงานของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราจะทำการกลับผ้าค่ะ อันนี้เป็นช่องสำหรับกลับผ้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดึงผ้าฝั่งนี้เข้ามาด้านใน ให้ปลายเสมอกันแบบนี้ เดี๋ยวจะบอกเหตุผลว่าทำไมถึงดึงฝั่งนู้นเข้ามาด้านใน กลับผ้ามาให้ปลายทั้งสองด้าน ชนกันแบบนี้ กลับแค่ครึ่งเดียวค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเย็บโดยรอบ ขนาดที่แนะนำในวันนี้เนี่ยเย็บจากค่อนข้างที่จะยากนิดนึง ก็เลยจะเย็บมือกันดีกว่าง่ายดีค่ะ แต่ว่าจุดสำคัญก็คือว่าตะเข็บจะต้องตรงกันเห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นตะเข็บที่เราเย็บเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ผ้าด้านใน ก็ให้ตะเข็บตรงกันประกบให้ตะเข็บตรงกันแบบนี้ติดคลิปไว้เลย แล้วก็เริ่มเย็บจากตรงนี้ไว้เลย เพื่อไม่ให้ตะเข็บเลื่อนค่ะ แนะนำว่าเวลาเย็บเนี่ยให้เย็บเป็นตะเข็บเล็กๆ แต่บางทีเย็บมือเนี่ยมันก็อาจจะไม่เป๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเย็บสักรอบสองรอบก่อนจะเริ่มเย็บจากตรงนี้ แล้วก็เย็บไปเรื่อยๆ ตามเส้นที่เราขีดไว้ แนะนำว่าในระหว่างที่เราเย็บก็ใช้2นิ้วเนี่ยสอดเข้าไปในโดนัทรัดผมจะได้เย็บง่ายๆค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เวลาที่เราเย็บเสร็จแล้ว เราจะได้ดึงออกมาตรงที่ช่องกลับผ้าตรงนี้ ตรงนี้เนาะที่เราเย็บมือเมื่อสักครู่นี้ ตรงนี้พอกลับด้านออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ที่เราเย็บมือเมื่อสักครู่นี้ อันนี้ก็พยายามให้ตะเข็บตรงกันนะคะ ต่อมาก็มาถึงคิวในการสอดยางยืด สอดไปที่ช่องกลับผ้าเมื่อสักครู่นี้ที่เราเว้นไว้เหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ดึงยางยืดเข้าไปข้างใน ตอนสุดท้ายเหลือเย็บปิดช่องที่เรากลับผ้าเมื่อสักครู่นี้เท่านั้นเองค่ะ พอเย็บมาถึงปลายแล้วเนี่ย ให้ดึงค่ะรูดแบบนี้ เสร็จแล้วคลายปม เห็นไหมคะ ตะเข็บที่เราเย็บมาสักครู่นี้มันก็หายไปเลย น็อตปมเป็นอันเสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ โดนัทรัดผมของเรา เห็นไหมล่ะคะว่าวิธีการทำไม่ยากเลย ยังไงลองทำกันดูนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับเป็นโปรเจกต์ให้กับมือใหม่หัดเย็บ เริ่มต้นกันก็ลองทำโดนัทมัดผมกันค่ะ ใช้ทั้งจักรแล้วก็ใช้ทั้งมือ ทำบ่อยๆ ทำหลายๆอัน ทำเป็นประจำ เดี๋ยวก็จับจุดแล้วก็ทำได้เองสวยงาม ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม Mommy and Milly Craft ค่ะ ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม บ๊ายบาย ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ